ตอนที่ 715 หลังจากที่เขากลับออกมาจากหลุมฝังศพแล้ว เขาก็ไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านอีก แต่เดินตัดผ่านป่าออกไปเพื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ขณะที่เขาเดินต่อไปนั้น ร่างกายของเขาก็ยังคงสั่นและส่งกลิ่นอายที่เย็นเยือกออกมา ส่งผลให้สัตว์น้อยใหญ่พากันสั่นสะท้านไป เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงจะพบว่าตระกูลสาขาของพวกเขาได้ถูกฆ่าล้าง พร้อมทั้งพบกับกองซากศพจำนวนมาก และส่งผลให้ผู้คนทั้งหลายพากันตกตะลึงไปตามๆกัน สาขาของตระกูลที่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายร้อยคน รวมถึงหัวหน้าสาขาที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋ากลับถูกสังหารลงทั้งหมด มันเป็นฝีมือของใครกัน ทำไมถึงได้ร้ายกาจขนาดนี้ นี่ตระกูลแมลงได้ไปล่วงเกินใครเข้ากัน คนที่ตระกูลแมลงได้ไปล่วงเกินไม่ได้มีเยอะ แต่ใครกันที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ ใครที่มีความแค้นพอจะสามารถฆ่าล้างตระกูลสาขาของพวกเขาได้ 2. ได้ยินมาว่ามีแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าคอยประจำการอยู่ที่นั่นด้วยนะ ผู้เชี่ยวชาญได้แต่พากันแข็งค้างไป แน่นอนว่าทางตระกูลแมลงถึงกับโกรธจัด เพราะว่าตระกูลสาขาของพวกเขากลับถูกกวาดล้างจนหมด นี่มันถือเป็นความอับอายครั้งใหญ่หลวง ซึ่งทางตระกูลได้ป่าวประกาศออกไปว่าจะต้องหาตัวการเรื่องนี้ให้ได้ และฆ่าล้างตระกูลเก้าชั่วโคตรของพวกมันให้ได้ ไม่นานเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายวัน หลังจากที่ข่าวได้แพร่สะพัดออกไป วันนี้หลินเทียนได้สวมชุดสีดำปรากฏตัวที่สาขาอีกแห่งหนึ่งของตระกูลแมลง สาขาของตระกูลใหญ่เหล่านี้ล้วนแต่มีหลายสิบแห่ง แถมที่ตั้งเองก็ยังไม่ได้เป็นความลับอะไรเลย หลินเทียนได้มาถึงที่แห่งนี้ พร้อมๆกับกระบี่ที่อยู่ในมือของเขาที่ลากยาวไปตามพื้น กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่คอยเฝ้าประตูทางเข้า ก็ได้พากันขมวดคิ้วไปในทันที ก่อนที่พวกเขาจะแสดงสีหน้าเคร่งขรึมออกมา กล้าถืออาวุธเดินเข้ามาในตระกูลของพวกข้างั้นหรือ ลุนหาที่ตายหรือไง จับตัวของมันเอาไว้ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญแมลงคนหนึ่งได้ส่งเสียงออกมา ตอนนี้เองที่กลุ่มทหารยามทั้งหลาย พากันกระโจนออกไปทางหลินเทียนโดยไม่รอช้า หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ในมือออกไปอย่างไม่ปราณี คลื่นกระบี่คำรามออกมาอย่างดัง มันถูกส่งออกมา ก่อนที่จะฉีกร่างของผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนออกเป็นชิ้นๆ นี่เจ้า สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงถึงกับแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งรีบพากันก้าวถอยออกไป หลินเทียนได้โบกมือเพื่อส่งคลื่นกระบี่ออกไปทางผู้เชี่ยวชาญคนนั้นในทันที ดวงตาของเขายังคงแสดงให้เห็นถึงจิตสังหารอันเข้มข้น ขณะที่ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นไออันเย็นเยือก ระหว่างที่เขาก้าวเดินออกไปภายในสาขาของตระกูลแมลง ใครกัน เจ้ามนุษย์ เจ้ากล้าบุกเข้ามาในตระกูลของพวกข้างั้นหรือ อวดดีนักนะ ผู้เชี่ยวชาญต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่โกรธจัดออกมาตามๆกัน พร้อมทั้งส่งการโจมตีอัดเข้าใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวนี้เอง หลินเทียนได้ถูกรายล้อมเอาไว้ด้วยการโจมตีจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมากมาย หลินเทียนยังคงก้าวเดินออกไปอย่างเงียบๆ พร้อมทั้งกระบี่ที่ฟาดฟันออกไปและบดขยี้ร่างของผู้เชี่ยวชาญจากรอบๆทิศทาง เสียงกระบี่คำรามถูกส่งออกมาอย่างดัง พร้อมๆกับคลื่นกระบี่ที่โหมซัดกระหน่ำเข้าใส่ฝูงผู้เชี่ยวชาญเหมือนดังห่าฝน ฟุบ นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 5 ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ โดยที่ก่อนตายยังคงได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดกลัวออกมา ฟุบ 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 คลื่นกระบี่ได้พุ่งผ่านอากาศออกไปรอบทิศทางทำให้เสียงร้องระงมถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน โดยที่ไม่สามารถปัดป้องได้แม้แต่น้อย เจ้าเป็นใครกัน ทำไมถึงได้กล้าเยี่ยงนี้ หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 6 ได้ส่งเสียงคำรามออกมา หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ในมือของเขาออกไป และเปลี่ยนร่างของผู้เชี่ยวชาญคนนั้นให้กลายเป็นแอ่งเลือด นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายที่อยู่โดยรอบแห่งนี้ ต่างก็อดสั่นสะท้านออกไปไม่ได้ เจ้า ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 6 ได้ถูกสังหารลงอย่างง่ายดาย จึงทำให้พวกเขาได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นอย่างมาก หลินเทียนยังคงก้าวเดินออกไป ขณะที่ยังคงกวัดแกว่งกระบี่ในมือของเขาอย่างต่อเนื่อง คลื่นกระบี่อันเย็นเยือกได้พุ่งผ่านกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทำให้พวกเขาตกตายลงในทันที ที่นี่ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้ทั้งนั้น ดังนั้นทุกๆที่ที่เขาก้าวผ่านจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นทะเลเลือดที่เต็มไปด้วยซากศพมากมายกองกันอยู่กับพื้น แรงกดดันอันหนักหน่วงได้กวดออกไปรอบพื้นที่จนเข้าไปถึงพื้นที่ส่วนลึกของสาขาแห่งนี้ พร้อมทั้งปรากฏหัวหน้าสาขาที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าแสดงสีหน้าที่โกรธจัดออกมา แต่หลังจากที่เห็นใบหน้าของหลินเทียนแล้ว สีหน้าของเขาก็ได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง พร้อมกับอุทานออกมาว่า เป็นเจ้า คนที่ตระกูลมด ตระกูลกระดูกกำลังตามหาตัวอยู่ หัวหน้าตระกูลสาขาแห่งนี้จดจำเขาได้ อะไรนะ เป็นเจ้ามนุษย์คนนั้นงั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ก็ทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายล้วนแต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะว่าชายผู้นี้คือผู้ที่ลงมือสังหารองค์ชายตระกูลมด ผู้เชี่ยวชาญตระกูลมด และตระกูลกระดูกไปมากมาย แถมยังรวมไปถึงเขตแดนเครื่องข้าวเจ้าแห่งเต๋า นี่จึงทำให้สีหน้าของพวกเขาพลันตื่นตระหนกขึ้นไปอีก เพราะจากข่าวลือนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่า ชายคนนี้นั้นมันร้ายกาจมากแค่ไหน ล่วงเกินตระกูลมด ตระกูลกระดูกยังไม่พอ แต่ยังกล้าบุกมาที่นี่อีก ดูเหมือนว่าคงเหนื่อยจะมีชีวิตแล้วสินะ หัวหน้าตระกูลสาขาที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง หลินเทียนได้ทำเพียงแค่สังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมากดทับก็ใส่ฝ่ายตรงข้ามด้วยร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายอันเย็นเยือกและจิตสังหารอันเข้มข้นก็เท่านั้น บุ่ม วงเวทสังสารวัฏอันทรงพลังได้บดบังม่านฟ้าเอาไว้ ก่อนจะกดทับเข้าใส่ร่างของผู้เชี่ยวชาญคนนั้น ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าพยายามป้องกันเอาไว้อย่างสุดความสามารถ แต่ภายใต้เขตแดนราชันของเขาแล้ว มันก็ดูเปราะบางเหลือเกิน เขาได้ตกตายลงหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ท่าน ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมาอย่างตื่นตระหนก เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋านั้น ถือเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในตระกูลสาขาแห่งนี้ แล้วแต่พวกเขาไปต่อกรกับหลินเทียนได้ยังไงกัน พวกเขาพากันหันหลังและวิ่งหนีออกไปอย่างอลหม่านทว่าน่าเสียดายที่มันจะไปรอดพ้นจากนิ้วมือของหลินเทียนได้ยังไงกัน เสียงคำรามของกระบี่ดังสนั่นได้ถูกส่งออกไปรอบทิศทาง กระบี่ในมือของเขาได้ฟาดฟันออกไปอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ร่างของผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายได้แหลกสลาย โดยที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีออกไปได้แม้แต่น้อย หลังจากผ่านไปได้ประมาณ1 ชั่วโมง เสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชก็ได้ถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงบ เพราะที่นี่เป็นอีกแห่งที่ถูกฆ่าล้างจนสิ้นซาก เขาได้หันหลังกลับและรีบเดินออกไปจากทะเลเลือดแห่งนี้อย่างไม่รอช้า ไม่นานเขาก็ได้ไปถึงสาขาที่3ของตระกูลแมลง พร้อมทั้งลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยมและไร้ซึ่งความปราณีใดๆทำให้หลงเหลืออยู่เพียงแค่กองเลือดที่ชุ่มอยู่เต็มพื้น ก่อนที่เขาจะเดินออกไปยังสาขาต่อไป เพื่อทำการฆ่าล้างจนหมดสิ้น ไม่นานเรื่องนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วทิศทาง เพราะกลิ่นคาวเลือดมันได้ฟุ้งกระจายไกลออกไปมากๆ 4 สาขาถูกฆ่าล้างไม่เหลือ นี่มันฝีมือของใครกันแน่ ตระกูลแมลงได้ไปล่วงเกินคนโหดเหี้ยมคนไหนกัน ทำไมถึงได้ลงมืออย่างไม่ปราณีเช่นนี้ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายภายในสวรรค์ชั้นที่ 4ได้แต่แสดงความคิดเห็นกันออกมา เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ ก็ถึงกับทำให้หลายๆคนได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาถึงขีดสุด ตระกูลแมลงนั้นถือเป็นหนึ่งในขุมพลังที่แข็งแกร่งของสวรรค์ชั้นนี้ ทว่าตอนนี้สาขาสี่แห่งกลับถูกฆ่าล้างไม่เหลือแม้แต่น้อย ทำให้หัวใจของพวกเขาได้แต่สั่นสะท้านอย่างหนัก แน่นอนว่าทางตระกูลแมลงเองก็โกรธถึงขีดสุด เพราะว่าการที่สาขาทั้งสี่ของพวกเขาถูกฆ่าล้างจนเกลี้ยง นี่มันก็ทำให้พวกเขาเสียหน้ามากๆ ไอ้ระยำ ใครกัน ใครที่มันกล้าทำแบบนี้ ให้ทุกสาขาเพิ่มความระมัดระวัง และรีบสวนและรีบสืบหาตัวมันมาให้ได้ ข้าจะถลกหนังมัน แล้วฆ่ามันทั้งหมดเก้าชั่วโคตรเลยคอยดู กลุ่มผู้มีอำนาจของตระกูลแมลงพากันส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง และมันก็เป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนได้ถือกระบี่เข้าไปในสาขาที่ 5 ของตระกูลแมลง กลุ่มผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงพากันกรูเข้ามาในทันที ไอ้เจ้ามนุษย์ เป็นเจ้าเองงั้นหรือ เป็นเจ้าที่ฆ่าล้างสี่ตระกูลสาขาของพวกเราไปงั้นหรือ ฆ่ามัน กลุ่มผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงได้พากันส่งเสียงออกมาอย่างดัง บุ่ม หัวหน้าสาขาที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าพร้อมๆกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 6 พากันเปิดใช้งานข่ายอาคมสังหาร พร้อมๆกับโถมเข้าใส่หลินเทียนในเวลาเดียวกันทำให้กลายเป็นภาพที่น่าหวาดหวั่นอย่างมากคิดว่าพวกเราที่ถูกฆ่าล้างไปสี่สาขาจะไม่เตรียมการอะไรเลยหรือไง หัวหน้าสาขาที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้พูดออกมาด้วยใบหน้าที่ดุร้ายและโหดเหี้ยมข่ายอาคมนี้สามารถประสานพลังของพวกข้าเข้าด้วยกันและมันมีพลังทำลายถึงขั้นสามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า บุ่ม ลำแสงสังหารอันเข้มข้นได้ก่อตัวขึ้นก่อนที่มันจะกวาดออกไปโดยรอบด้วยพลังทำลายอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกส่งออกไปรอบทิศทางหลินเทียนที่อยู่กลางข่ายอาคมสังหารก็ยังคงแสดงสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารและปลดปล่อยกลิ่นอายที่ดุร้ายออกมาอย่างไม่หยุดยั้งพอแม้ว่าเขาจะฆ่าล้างไปสี่สาขาแล้วแต่มันก็ยังไม่สามารถลบเลือนใบหน้าก่อนตายของอ้ายเอ๋ยได้ภาพของนางที่ส่งเสียงเรียกเขาออกมามันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับหัวใจถูกฉีกขาดไอ้ชาชั่วเขาได้แสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมาปรากฏขีดตั้นลึกลับขึ้นในมือของเขาก่อนที่เขาจะใช้ข่ายอาคมสังหารอันตรการปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมดและส่งผลให้โลกทั้งใบถึงกับสั่นไหว หลังจากที่เขาได้ฆ่าล้างตระกูลสาขาแรกไปแล้วเขาก็ได้นำร่างของไอ้เอ๋อและคนอื่นๆกลับไปฝังไว้ในป่าลึกก่อนที่เขาจะวางข่ายอาคมสังหารอนันตการลงไปในคริสตัลลึกลับเพื่อใช้สำหรับในช่วงฉุกเฉินเขาจึงได้เรียกพวกมันออกมาในตอนนี้ลำแสงสังหารของเหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายที่สังเวยออกมานั้นได้แต่แหลกสลายหายไปเพราะมันไม่สามารถรับพลังทำลายของข่ายอาคมสังหารอนันตการนี้ได้ นี่เจ้ามันเป็นไปไม่ได้นี่ทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเพราะว่าข่ายอาคมสังหารที่สังหารผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าที่พวกเขาเตรียมการเอาไว้อย่างดีกลับถูกทำลายลงอย่างฉับพลัน หลินเทียนที่สายตาอัดแน่นไปด้วยความโกรธและจิตสังหารได้ส่งเสียงออกมาอย่างบ้าคลั่งว่าตายไปซะ บุ่ม ลำแสงสังหารอันทรงพลังได้กวาดออกไปรอบทิศทางผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายที่อยู่ภายในข่ายอาคมนี้ล้วนแต่ถูกบดขยี้จนแหลกออกเป็นชิ้นเนื้อไม่เว้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าก็ตามที เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วเหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงทั้งหลายก็ถึงกับพากันส่งเสียงออกมาด้วยท่าทางที่หวาดหวั่นว่าไม่นะเป็นไปไม่ได้มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันข่ายอาคมสังหารที่รวบรวมพลังของผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดกลับถูกทำลายในพริบตาแถมยังเป็นฝ่ายถูกฆ่าล้างทั้งหมดนี่มันทำให้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงที่เหลือต่างพากันแสดงสีหน้าที่หวาดผวาออกมาจนอดสั่นไปไม่ได้ หลินเทียนได้หันหน้าออกไปทางพวกเขาก่อนที่ข่ายอาคมสังหารจะส่งลำแสงสังหารอันทรงพลังออกไป เสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน ผ่านไปไม่นาน เสียงเหล่านี้ก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงบ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงภายในสาขาแห่งนี้ถูกฆ่าล้างจนหมดสิ้น เขาจึงได้หันหลังและเดินจากไป นี่ก็ยังไม่สาแก่ใจของเขา จึงทำให้เขามุ่งหน้าต่อไปยังสาขาที่ 6 และฆ่าล้างสาขาที่ 6 จนหมด หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปต่อที่สาขาที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 จนทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายภายในสวรรค์ชั้นนี้ต่างก็สั่นสะท้านไปตามๆกัน เมื่อถึงตอนที่เขาฆ่าล้างได้10สาขาแล้ว ก็มีหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเล่ร่อนได้บังเอิญมาพบเห็นร่างของเขาที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือด ขณะที่เขากำลังเดินออกมาจากสาขานั้น พร้อมกับกองภูเขาซากศพของผู้เชี่ยวชาญตระกูลแมลงมากมาย ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยสีหน้าซีดเผือด